อายุน้อยร้อยล้าน Academy ตอนไอเดียเงินล้าน ไอเดียธุรกิจร้านอาหารมีมากมาย แต่ไม่ใช่ทุกไอเดียที่จะทำให้คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้าน พบกับ 4 สุดยอดเจ้าของร้านอาหารตัวจริง ที่จะมาเปิดเผยเทคนิคการสร้างไอเดียธุรกิจร้านอาหารเงินล้าน แกรมผู้สร้างกระแสร้านคาเฟ่อาหารเช้านานาชาติที่ถูกใจชาวฮิปสเตอร์มากที่สุดบนโลกโซเชียล ขยายสู่ 3 สาขาภายในเวลาแค่ 2 ปี ตำมั่ว ไอเดียฉีกกฎร้านส้มตำเมืองไทย ขยายกว่า 90 สาขาใน 4 ประเทศ สร้างยอดขายกว่า 800 ล้านบาทต่อปี Mother Trucker ผู้ปลุกกระแสเบอร์เกอร์ชิ้นสะใจ ใหญ่โหด ไอเดียเบอร์เกอร์ใส่ล้อเคลื่อนที่ สไตล์ gourmet burger Crab and Claw ไอเดียกุ้ง lobster ซีฟู้ดสไตล์นิวอิงแลนด์สดๆ ขึ้นห้าง ราคาตัวละกว่า 2,000 บาท สร้างปรากฏการณ์ขายได้วันละกว่า100ตัว เสาร์ที่ 14 พฤษภาคม ณ Index Creative Village จองด่วนโทร 091 849 0823 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง www.ayunoiroilanacademy.com
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ซี่ใช้เวลาทุกคืนหลังลูกนอนแล้วโพสต์ภาพขายของออนไลน์ โดยใช้เวลาเพียงคืนละ 1 ชั่วโมง เริ่มต้นเพียง 30,000 บาท ถ้าเกิดเสีย 30,000 บาทนี้ไปเรารับได้ไหมเฮ้ยรับได้ งั้นต้องเริ่มแล้วล่ะ
สนับสนุนโดย BMW X1 ใหม่ Samsung Galaxy S7 มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เวโรนาไพรเวทวิลล่าหัวหิน สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน ก้าวสู่ปีที่ 5 กับรายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่เราคงมุ่งมั่นเดินหน้าจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับเรื่องราวของคุณแม่ลูก 3 ที่ใช้เวลาหลังจากลูกนอนหลับเพียงวันละ1ชั่วโมง พลิกชีวิตสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจผ้าพันคอร้อยล้าน ที่สร้างความแตกต่างด้วยนวัตกรรมผ้าพันคอมีกลิ่น และปรับอุณหภูมิได้ ส่งขายกว่า 50,000 ชิ้นต่อปี และกระจายสินค้าไป 8 ประเทศ สร้างรายได้ 120 ล้านบาท กับ Zoe Scarf อายุน้อยร้อยล้าน เภสัชกรหญิง โสภา พิมพ์สิริพานิช
โอ้คุณน็อต
ครับ
ดูผ้าพันคอใหญ่เลยนะครับเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้
สวยไหมล่ะ
หลงหัวปักหัวปั๊มนะครับซื้อให้สาวคนไหนอีกเนี่ยวันนั้นก็ซื้อนาฬิกาอีกวันซื้อแว่นตาอีกวันซื้อกระเป๋านี่ผ้าพันคอเหรอครับ
ฮะ พอแล้ว ไม่ได้ซื้อให้สาวที่ไหนฮะซื้อให้ตัวเองนี่แหละ
โอ้ ในที่สุดซื้อเขาด้วยเซ่
เอากี่ตัวมาเลือกกันเฮ้ยพอได้แล้วแหมสวัสดีคุณผู้ชมกันดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับแหมจริงๆอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเราสองคนเป็นแบบนี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยที่ดูเนี่ยเพราะว่าเป็นธุรกิจของอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้นะครับกับ Zoe Scarf ครับผม
เธอคือคุณแม่ลูก3นะครับที่ใช้เวลาว่างเพียงละ1ชั่วโมงต่อวันนะครับเดินตามความฝันในการเป็นเจ้าของธุรกิจครับสร้างผ้าพันคอที่มีนวัตกรรมมากมายนะครับไล่ยุงได้มีกลิ่นใส่สวารอฟสกี้วิบวับวิบวับ
ครับผม ครับผม
ตอนนี้นะครับทำให้ผ้าพันคอลดการอยากอาหารได้อีกด้วยโอ้ด้วยนวัตกรรมนี้แหละครับทำให้ส่งออกขาย8ประเทศทั่วโลกนะครับสร้างยอดขาย120ล้านบาทจากคุณแม่บ้านกลายเป็นเจ้าของธุรกิจ100ล้านครับ
ใช่แล้วครับและที่สำคัญอายุยังน้อยด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่า1ชั่วโมงของเธอในแต่ละวันเนี่ยสามารถสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ได้อย่างไรนะครับผมว่าวันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ไหนขอดูผ้าพันคอหน่อยดิ
เธออันนี้ฉันชอบลายนี้นะแต่ว่า สีมันแบบแป่นไปหน่อยอ่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีค่ะ
โอ
บ
สวัสดีค่
้นี่ครั
สวัสดีครับ
ะ
บอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้ครับคุณโซอี้ครับ
ค่ะ
เห็นอย่างนี้นี่อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
อายุ 33 ปีค่ะ
อ๋อฮะ
ยังสาวอยู่เลย
สาวสิและที่สำคัญนะครับเป็นคุณแม่หมาดๆเป็นคุณแม่กี่เดือนแล้วครับ
4 เดือนค่ะ
4 เดือน
4 เดือนของลูกทั้งหมด
3 คนค่ะ
คุณแม่ลูก3
สินค้าคุณโซอี้คือ
ผ้าพันคอค่ะ
ผ้าพันคอยอดขายปีละ
ค่ะ 120 ล้านค่ะ
120 ล้านบาทเราต้องเรียนถามใช้เวลากี่ปีในการสร้างผ้าพันคอเนี่ยให้มียอดขาย100ล้านเนี่ยฮะ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ย3 ปีทั้งหมด แต่ว่าตอนที่ขายไปได้ปีที่2เนี่ยค่ะ ก็เริ่มยอดแตะหลัก100 ล้านแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
จริงๆแล้วประเทศเราเป็นเมืองร้อนนะมีคนไทยนิยมใช้ผ้าพันคอเยอะขนาดนั้นเลยครับ
ค่ะ จริงๆแล้วบ้านเราเป็นเมืองร้อนแต่เราไม่เคยอยู่ในที่ร้อนๆถูกต้องไหมคะ ปกติเราก็จะอยู่ในห้องแอร์เช่นเดินห้าง หรือว่าเวลาอยู่ในออฟฟิศทำงานก็อยู่ในห้องแอร์ผู้หญิงทุกคนก็เลยพกผ้าพันคอ
อ๋อ
ค่ะ และที่สำคัญที่ซื้อขายมันไม่ใช่แค่ผ้าพันคอค่ะ มันเป็นอ c เซสซอรี่อย่างหนึ่งด้วยที่ผู้หญิงเขาใช้ประดับนะคะ เป็นเครื่องประดับชิ้นที่3ของผู้หญิงเพื่อที่ทำให้เขาดูมีอะไรขึ้นมา
การจะขายผ้าพันคอให้มียอดขาย120ล้านบาทเนี่ยต้องขายผ้าพันคอกี่ผืนนะฮะ
ค่ะ ต่อปีเนี่ยประมาณ 50,000 ผืน
50,000 ผืน
50,000 ผืน
ใช่ค่ะ
โอ้โห มีผู้หญิงที่ต้องการอ c เซสซอรี่เยอะขนาดนั้นเลยฮะ
เพราะมันเป็นอ c เซสซอรี่ที่มีประโยชน์ค่ะ ก็คือว่าเวลาร้อนเราก็ขึ้นมาบังแดดหนาวก็มาห่ม หรือว่าวันไหนเราแต่งตัวโป๊ใส่กระโปรงสั้นก็เอาขึ้นมาปิดได้นะคะ มาผูกเป็นสร้อยผูกเอวโพกหัวได้หมดเลยค่ะ
แต่คุณน็อต ไม่ใช่เพียงแค่ผ้าพันคออย่างเดียวนะครับเขาใส่อะไรอย่างอื่นนอกจากนั้นอีกด้วย
ครับ อะไรครับผม
กันยุง
กันยุงได้ด้วย เราใส่นวัตกรรมลงไปในผืนผ้าตัวนี้เป็นผ้าพันคอกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ
อ่ะ ผ้าพันคอกลิ่นลาเวนเดอร์
กลิ่นลาเวนเดอร์
ใช่ค่ะ ซึ่ง
เฮ้ย
กลิ่น
จริงว่ะ
ลาเวนเดอร์เนี่ยช่วยกันยุงได้
กลิ่นอย่างนี้มันอยู่นานกับเรานานไหมครับ
นั่นน่ะสิ
กลิ่นนี้อยู่ได้ประมาณ 1 ปีค่ะ หรือประมาณ 10 การซัก วิธีการก็คือข้างในเนี่ยค่ะ เขาจะมีไมโครแคปซูลนะคะ เป็นแคปซูลเม็ดเล็ก ๆ ที่ตาเรามองไม่เห็นฝังอยู่ในเส้นใยผ้า แคปซูลเนี่ยจะค่อยๆ แตกตัวออกมาแล้วกลิ่นก็จะฟุ้งกระจายออกมาจากข้างในแคปซูล
โอ้โห
ค่ะ
มีนวัตกรรมนอกจากกลิ่นลาเวนเดอร์มีกลิ่นอะไรอีกบ้างครับ
เยอะเลยนะคะ เราก็จะมีกลิ่นมะลิ
นี่นะฮะ
เพราะว่าช่วงวันแม่เนี่ยขายดีมากทำเป็นลายดอกมะลิเลย แล้วก็ใส่กลิ่นมะลิเข้าไป
ขายได้ปีละกี่ผืนแบบมีกลิ่นเนี่ย
มีกลิ่น
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นลายเนี่ยค่ะกลิ่นลาเวนเดอร์เนี่ยค่ะ เราขายได้ 7,000 ผืนเลยค่ะ ต่อปี
7,000 ผืนโอเคอันนี้ผ้าพันคอ
อันนี้ลาเวนเดอร์กันยุงอันนี้มะลิวันแม่อันนี้ฮะ
ค่ะ อันนี้เป็นกลิ่นกุหลาบค่ะ
มีสามกลิ่นนี่กลิ่นหอมหอม
อ๋อ
กลิ่นกุหลาบ
หอมหอม
ค่ะ
หอม
อันนี้นวัตกรรมแบบมีกลิ่นมีแบบไหนบ้าง
จริง นวัตกรรมแบบมีกลิ่นมีแบบไหนอีกบ้าง
ใช่มีอีกค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ขายดีมาก เป็นตัวที่ประดับด้วยสวารอฟสกี้แท้ทั้งผืน
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
เราคิดว่าผ้าพันคอเนี่ยน่าจะมีอะไร decorate เข้าไปได้ แล้วเราก็คิดว่าผ้าพันคอเรา
อ่าฮะ
มันเป็นผ้าพันคอที่ดูมี value เราก็เลยใส่พวกคริสตัลเข้าไปประดับนะคะ
เป็นวิงวิงบริงบริง
แล้วก็ ใช่ค่ะ
ทราบมาว่าคนดีไซน์ร่วมดีไซน์เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะครับ
ใครครับ
คุณวุ้นเส้นค่ะ
อ๋อวุ้นเส้นร่วมดีไซน์ตัวนี้ด้วยนะฮะผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายไปกี่ผืน
5,000 ผืนค่ะ
5,000 ผืน
เพราะว่าซื้อแล้วได้ทำบุญด้วย เอาเงินไปบริจาคสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
อ๋อครับ
คนก็เลยแบบซื้อกันเยอะมาก
อ๋อก็เลยซื้อกัน
อ๋อ
ด้วย
ใหญ่อันนี้ต่อไป
อันนี้มีอะไรมีอะไร
รุ่นปรับอุณหภูมิผ้าพันคอ
ปรับอุณหภูมิเดี๋ยวนะ
ฟังดูแล้ว
มันปรับได้
<laughs> ยังไงนะยังไงนะ
จะใช้แคปซูลคนละตัวกับแบบมีกลิ่น อันนี้เขาเรียกว่า thermal ball เวลาเราอยู่ในห้องแอร์เนี่ย แคปซูลตัวเนี้ยค่ะ เขาจะดูดความเย็นตามผิวหนังเรามาเก็บไว้ในแคปซูลเขาทำให้เรารู้สึกอุ่น แต่พอเราเดินออกไปที่ร้อนๆเนี่ย ไอ้แคปซูลตัวเนี้ยจะคายความเย็นออกมา แล้วก็ดูดความร้อนตามผิวหนังเราอะเอาเข้าไปเก็บไว้ในแคปซูลแทน
โอ้โห
ฉลาดล้ำลึกอยู่ได้กี่ปีเนี่ย
มันดู 1 ปีเหมือนกัน
อย่างเงี้ยขายไปกี่ผืน
อย่างนี้ขายไปปีละ 3,000 ผืนค่ะ
3,000 ผืน
3,000 ผืน
ใช่ค่ะ
ก็ ยอดขาย120 ล้านเนี่ย
ค่ะ
ขายไปที่ไหนบ้างกี่ประเทศขายยังไงบ้าง
ในประเทศถือว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าขายผ่านทางออนไลน์ก่อนละกันค่ะ เพราะโซอี้ขายผ่านทางออนไลน์ด้วยอยู่ที่
ครับ
50% ห้างเนี่ย 30% Modern Trade แล้วก็มีส่งออก 15% ไป 8 ประเทศทั่วโลก
8 ประเทศทั่วโลกประเทศไหนบ้างครับ
ใช่ค่ะ มีจีน ไต้หวันนะคะ แล้วก็เวียดนาม ออสเตรเลีย อเมริกา รัสเซีย ที่ไหนอีก ญี่ปุ่น
ครับ
ญี่ปุ่น
เกาหลี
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 ใช่
ครบแล้ว8 ประเทศ
อ๋อแล้ววันนี้คุณโซอี้บอกไว้ว่า
ค่ะ
ครับ
ผ้าพันคอไม่ใช่เป็นอ c เซสซอรี่อย่างเดียวเงี้ยช่วยสอนได้ไหมกลยุทธ์ในการบอกคุณผู้หญิงว่ามันเป็นมากกว่าผ้าพันคอเนี่ยมัน
ครับ
ค่ะ
ทำอะไรได้บ้าง
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องทำวิธีการผูกและพันให้กับสาวๆดู
โอเค
แล้วเพื่อให้เขาเอาออกมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ดีเลย
ผ้าพันคออันนี้สาวๆ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้มีนางแบบมาให้เหมือนกัน
อ้าว สวัสดีค่ะ
นี่นะฮะนางแบบของเรานะชื่ออะไรครับนางแบบชื่ออะไรครับ
ชื่อนุชค่ะ
ชื่อนุชนะฮะ
ชื่อนุชอ๋อ
โดยปกติเนี่ยนะคะ ผู้หญิงเนี่ยซื้อผ้าพันคออยากจะซื้อด้วยอารมณ์เพราะเห็นว่ามันสวย แต่ซื้อไปเก็บเอาไว้นึกออกไหมคะ
ไม่ได้ใช้
เอาไปเก็บไว้ในลิ้นชักใช่ แล้วก็เต็มไปหมด
ครับ
แล้วเขาก็จะไม่ซื้อซ้ำโซอี้ก็ ก็เลยจับเทคนิคตรงนี้ได้ต้องทำให้เขาซื้อซ้ำก็เลยต้องทำให้เขาออกมาใช้
อืม
ทุกครั้งที่มีการสั่งซื้อออนไลน์เราก็เลยจะส่งคลิปวิดีโอการผูกและพันตามไปให้ลูกค้าด้วย
อ๋อ
มันทำให้ลูกค้าเนี่ยพอเขาผูกเขาก็จะออกไปใช้แล้วเพื่อนก็ชมพอเพื่อนชมครบ 3 คนรู้สึกว่าใส่ซ้ำไม่ได้เริ่มคุ้ม
อืม
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวนะ
จะต้องซื้อใหม่จะต้องซื้อใบใหม่
คือเพื่อนชมครบ3 ครั้ง
นี่เป็น
ต้องซื้อไป
เอาเป็นว่าเอาวิธีการเลยแล้วกันวิธีการ
อ่ะลองดู
จัดให้ค่ะ
อันนี้แบบลูกเสือ
อันนี้แบบไหนแบบไหน
จริงๆอันนี้เขาเรียกว่าแบบคาวบอย
แบบ
คาวบอย
แต่ว่าจริง
คาวบอย
คาวบอย
แอร์โฮสเตสบางครั้งก็ผูกแบบนี้ค่ะก็จะเป็น
อ๋อแบบแอร์โฮสเตส
ประมาณนี้นะคะจะจับ
อ๋อจากชุดขาวๆดูมีอะไรเลยเนอะ
ต่อไปลองเปลี่ยนสีดูนะคะ
เปลี่ยนสี
สวารอฟสกี้
ครับ
เดี๋ยวจะทำให้ดูแบบเป็นเท่ๆแบบ
อันนี้เรียกว่า
เน็กไทละกัน
เน็กไท
เน็กไท
ทำให้ดู smart นะ
โอเค
ค่ะจริงๆพาดอย่างนี้ก็เก๋ละ
แค่นี้ก็เท่แล้ว
แต่ว่าโซอี้จะผูกให้เพิ่ม
โอ้วิธีก็คล้ายๆกับผูกไทของผู้ชายนี่แหละแต่เป็นผ้าพันคอเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
นี่เรียบร้อยแล้ว
อ๋ออันนี้แบบเท่ๆอีกหนึ่งแบบอีกหนึ่งแบบอีกหนึ่งแบบ
formal นะ
ไออีกหนึ่งแบบก็ได้
แบบนี้เรียกว่าอะไรแบบนี้เรียกว่าอะไร
อย่างเงี้ยเท่อะ
เท่
สร้อยโอเคพับผ้าเป็นสามเหลี่ยมนะคะจะทำเป็น
อันนี้ แบบสร้อย
อันนี้แบบสร้อย
สร้อยเราก็ต้องทำให้มันเป็นเส้นยาวๆก่อนนะคะ
ฮะ
พับจากจั่วไปฐาน
หูตอนนี้อันนี้กลิ่นมะลินะเวลาพับนี่ได้กลิ่นออกมาตลอดเวลานะ
นี่ก็ผูกเป็นปมค่ะ
ฮะ
มัดเป็นปมขึ้นมาเฉยๆเลย
แค่นั้นเลยแล้วก็จัดให้ปมมันสวยๆเท่านั้นเอง
อ๋อ ก็ดูเก๋เนอะ
ใช่ค่ะ
ง่ายดีอ่ะชอบแบบเนี้ยเท่นี่เสร็จแล้ว
สวยเลยสวย
อ๋อ ฮะ
อันนี้กลายเป็นเครื่องประดับ่แล้ว
เลยแน
คุณโซอี้ทำผ้าพันคอสวยๆอย่างนี้เสร็จเราก็ถ่ายซะแล้วก็ไปลงออนไลน์ให้คนดู
ใช่ค่ะด้วยความที่โซอี้ขายของออนไลน์อะค่ะลูกค้าเนี่ยจะไม่เห็นสินค้าจริงๆนะคะโซอี้ก็เลยให้ความสำคัญกับคุณภาพของภาพถ่ายมากๆเลย
ครับ อืม
คือภาพถ่ายออกไปจะต้องคมชัดสีสันสดใสเพื่อที่จะแบบให้ลูกค้าแบบเข้าถึงตัวสินค้าได้จริงๆค่ะ
อ๋องั้นต้องอยู่ด้วยเทคนิควิธีการถ่ายด้วยสิครับ
ใช่เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆเลย
หลายคนก็บอกไว้ว่าการมีลูกสักคนเนี่ยมันใช้เวลาใช้แรงกายและแรงใจไปเยอะมากมายแล้วคุณโซอี้ทำยังไงถึงสามารถสร้างธุรกิจของตัวเองได้อีกด้วยครับ
คือโซอี้มองว่าชีวิตคนเราอ่ะมันไม่แน่นอนนะคะถ้าไม่ลงมือทำตอนนี้ก็ไม่รู้จะลงมือทำตอนไหนก็เลยตัดสินใจว่าตอนที่มีลูกเนี่ยเราก็ยังสามารถทำได้นะด้วยการบริหารเวลาค่ะซี่ใช้เวลาทุกวันนะคะทุกคืนหลังลูกนอนแล้วลูกนอน2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยค่ะก็เริ่มโพสต์ภาพขายของออนไลน์ไปโดยใช้เวลาเพียงคืนละ1 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะแล้วก็แต่ว่าสิ่งที่ซี่ให้ก็คือให้ความสม่ำเสมอกับเขาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ3 ปีแล้วยังทำอย่างเงี้ยอยู่ทุกวันทุกวัน
ชีวิตทุกคนต้องมีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่ตื่นมาแล้วใช้ชีวิตไปวันๆ พัชรศรีเบญจมาศ อายุน้อยร้อยล้าน Academy ตอนไอเดียเงินล้าน ไอเดียธุรกิจร้านอาหารมีมากมาย แต่ไม่ใช่ทุกไอเดียที่จะทำให้คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้าน พบกับ 4 สุดยอดเจ้าของร้านอาหารตัวจริง ที่จะมาเปิดเผยเทคนิคการสร้างไอเดียธุรกิจร้านอาหารเงินล้าน แกรมผู้สร้างกระแสร้านคาเฟ่อาหารเช้านานาชาติที่ถูกใจชาวฮิปสเตอร์มากที่สุดบนโลกโซเชียล ขยายสู่ 3 สาขาภายในเวลาแค่ 2 ปี ตำมั่ว ไอเดียฉีกกฎร้านส้มตำเมืองไทย ขยายกว่า 90 สาขาใน 4 ประเทศ สร้างยอดขายกว่า 800 ล้านบาทต่อปี Mother Trucker ผู้ปลุกกระแสเบอร์เกอร์ชิ้นสะใจ ใหญ่โหด ไอเดียเบอร์เกอร์ใส่ล้อเคลื่อนที่ สไตล์ gourmet burger Crab and Claw ไอเดียกุ้ง lobster ซีฟู้ดสไตล์นิวอิงแลนด์สดๆ ขึ้นห้าง ราคาตัวละกว่า 2,000 บาท สร้างปรากฏการณ์ขายได้วันละกว่า100ตัว เสาร์ที่ 14 พฤษภาคม ณ Index Creative Village จองด่วนโทร 091 849 0823 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง www.ayunoiroilanacademy.com
ทุกความฝันเริ่มต้นด้วยการลงมือทำค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเรามาเริ่มกดปุ่ม subscribe กันตอนนี้เลยค่ะ